สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวซาคุไททูนานจีนนะครับผม นี่ครับผม นานจีนราคา 80 บาทครับผม ก็กล่องยับกล่องพังกล่องแต่ของข้างในนะครับดีนะครับผม เปิดมาดูข้างในครับผม แน่นนะครับผม นี่ครับสีแพ็คก็ไม่ได้เหี้ยนะครับผม ก็สีเข้มเลยนะครับผม นี่ครับผม นี่น่าจะเป็นโครงนี่ก็น่าจะเป็นปืนอาวุธนะครับผม พลาสติกไม่ก้องแก๊กนะครับผม สีอย่างเข้ม นี่ ฐานกระโปงนี่ครับผม สีอย่างเข้มอ่ะ โอ้โห เข้มมาก เข้มอย่างกับสีชาเขียวมัทฉะ แล้วก็แผงสุดท้ายครับผม นี่สติ๊กเกอร์อันนี้เหมือน decal เลย แต่มันไม่ใช่เอาตรงๆนี่สัญลักษณ์ซีออน นี่คู่มือ โอ้โห เชโด เอาตรงๆนะ มันก็ดี ราคาดีครับ แต่ว่าข้อเสียคือกล่องยับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณครับ